จากเด็กน้อยยากจนที่แม้แต่ครูก็ดูถูกสู่แรปเปอร์ หนึ่งร้อย ล้านวิว เขาเกิดในจังหวัดพระศรีหนุ เขายากจนมาก แม้รถจักรยาน เขาก็ไม่มี แอปเปิลหนึ่งลูก ต้องแบ่งกันกินกับพี่ชาย ต้องใช้ชีวิตเร่ร่อนข้างทางเดินด้วยเท้าเปล่า แต่เสียงเพลงฮิปฮอปได้เปลี่ยนชีวิตเขาไป ตลอดกาลนี่คือชีวิตของเด็กหนุ่มที่เป็นแรปเปอร์ที่สร้างประวัติศาสตร์ให้ชาวกัมพูชา เจ้าของเพลงแรปกัมพูชา สุดฮอต ที่ทะยานสู่ หนึ่งร้อย ล้านวิวใน YouTube และอีกหลายล้านวิวในแพลตฟอร์มอื่นๆ และเขาคนนี้คือวันดา
เนื้อหาดังต่อไปนี้ ให้คำบรรยายโดยปัญญาประดิษฐ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีการอ่านออกเสียงแบ่งวรรคตอนผิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ วันดาคือใคร วันดา วานดา เป็นแรปเปอร์ชาวกัมพูชา ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกัมพูชา ผลงานเขาซึ่งเป็นที่รู้จักจากเพลง Time to Rise ซึ่งเป็นเพลงดนตรีฮิปฮอปผสมผสานกับเพลงดนตรีพื้นบ้านเขมร ด้วยเสียงขับร้องของอาจารย์กงเนย มาสเตอร์ของนาย ที่บรรเลงด้วยเครื่องดนตรี พื้นบ้านเขมรโบราณ จะเปดองแวง กระจับปี่เขมร รับด้วยขลุ่ยพื้นเมืองได้กลายเป็นไวรัลฮิตในแอป TikTok และยังมียอดวิวทาง YouTube แตะ สามสิบ ล้าน ภายในเวลาเพียง สาม สัปดาห์หลังจากเผยแพร่ ซึ่งทำให้เขาได้รับความนิยมอย่างมาก จากคนหนุ่มสาวชาวกัมพูชา เพลงนี้ทำให้เขาโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ และกลายเป็นศิลปินคนแรกที่มีผลงานเพลงกัมพูชา ยอดวิวเกิน หนึ่งร้อย ล้านวิวใน YouTube วันดามีต้นกำเนิดอย่างไร วันดามีชื่อจริงว่า วันดามาน วานด้ามัน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เกิดในครอบครัวที่ยากจนในจังหวัดพระศรีหนุ พ่อของวันดา มีชื่อว่า มันบันเหงส่วนแม่ มีชื่อว่า คังคิมซี ทำธุรกิจขูดมะพร้าวแบบครอบครัวที่ซาเลอร์ ตลาดท้องถิ่นใจกลางเมืองศรีหนุ วันดามี พี่สองคนชื่อ โซฟี่ และวานดี้ เขามีความหลงใหลในดนตรีตั้งแต่เด็ก และใฝ่ฝันที่จะเป็นดารามาโดยตลอดสตาร์ เขาและพ่อแม่ต้องอาศัยเจดีย์แห่งหนึ่ง ในกรุงพระศรีหนุเป็นบ้าน และต้องเดินสองเท้ารอนแรมไปทั่ว ขณะที่เพื่อนวัยเดียวกันของเขา หลายคนมีรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ให้ขับ เขาเล่าไว้ในเพลงว่า ถ้าผมไม่แกร่งพอก็คงไม่เหลือ แม้แต่กระดูก ชีวิตดำเนินไป โดยไม่มีใครเหลียว ไม่มีเตียงไม่มีบ้านผมอยู่อย่างคนเร่ร่อนไร้แหล่งมีเพียงแอปเปิลหนึ่งลูกที่ผมแบ่งกันกัดกินกับพี่ชายเพลง สเกล If ไอ ดี เอ ส่วนหนึ่งในชีวิตที่ถูกดูถูกเขาเล่าไว้ว่า ตอนเรียนอยู่ ผมเคยทำบิดครูรู้เข้าก็บอกว่า ผมผิดผมล้มเหลว ผมไม่เรียนเข้าชั้นเรียนไม่ถือหนังสือครู ก็บอกว่า ผมขี้แพ้แล้วดูผมตอนนี้สิครูดูกูตอนนี้สิเพื่อนที่เคยดูถูกตอนกูสอบไม่ผ่านนะขอบคุณมากนะ เพลง Born This Way แม้จะมีวัยเด็กที่ยากลำบาก แต่ในชั้นเรียน ทุกครั้งที่ถูกถามถึงอาชีพในอนาคต วันดาจะตอบอย่างมั่นใจว่า เขาอยากเป็นศิลปินหรือแรปเปอร์ ซึ่งทำให้เพื่อนและครูบางคนหัวเราะเยาะเขา เพราะไม่เชื่อในความฝันของเขาว่ามันจะเป็นจริงไปได้ ในเพลงสเกล If I D A วันดาแรปเอาไว้ว่าที่พระศรีหนุบ้านเกิด เขาก็ไม่ต่างอะไรจากเด็กที่พยายามปลูกต้นไม้ในดินที่แห้งแล้ง ด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนหลายคนที่วันดาเคยพูด ขอบคุณพวกเขาไว้ในเพลง เด็กหนุ่มจึงมีโอกาสได้บอกลาหมู่บ้านเกิด และเดินทางร่วม สองร้อย กิโลเมตร เพื่อมุ่งเข้าสู่เมืองหลวงอย่างกรุงพนมเปญ เขาบอกว่าถ้าไม่พยายามอย่างหนักก็จะไม่มีอะไรกิน แอปเปิลลูกเดียว ต้องแบ่งกับน้องสาว กว่าจะมีผลงานแรกในปี สองพันสิบสี่ จนเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการเพลงกัมพูชา ทำไมเขามีชื่อเสียง วันดา วานดา แรปเปอร์ชาวกัมพูชา สังกัดค่ายเพลง บริษัทบาราเมโปรดักชั่นจำกัด บาราเมโปรดักชั่นคอมพานีลิมิเต็ด เป็นศิลปินหนึ่งเดียวที่ได้เข้าร่วมพิธีปิดโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามสตาดเดอฟรานซ์ สนามกีฬาแห่งชาติของฝรั่งเศส หลังจากที่นักกีฬาของทุกชาติเข้าสู่สนาม รวมถึงการแสดงชุดแรกของนักเดินทางสีทอง Golden Voyage ได้จบลงก็จะเข้าสู่โชว์ของฟินิกซ์วงดนตรีชื่อดังของฝรั่งเศส ที่ได้ชวนเหล่าศิลปินอื่นๆ มาร่วมแจมขับร้องบทเพลงด้วยทั้งแองเจเล่นักร้องหญิงจากเบลเยียม และวันดา วานดา แรปเปอร์ชาวกัมพูชา เขาประสบความสำเร็จในด้านวงการดนตรีในเพลง Time to Rise ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยแรงสนับสนุนจากค่ายเพลงของเขาบาราเม บารมี รูปปั้นมากมาย ปรากฏในมิวสิกวิดีโอดังกล่าว เผยให้เห็นถึงความงดงามของประติมากรรมเขมรได้อย่างดี เล่าถึงความรุ่งเรืองของศิลปะวัฒนธรรมเขมรในอดีต อีกทั้งยังมีท่อนแรปกล่าวถึงชื่อเสียงเรียงนามของศิลปินเอกของกัมพูชา ผู้ล่วงลับหลายท่าน การขับร้องของอาจารย์กงเนย และเสียงเครื่องดนตรีพื้นเมืองที่ผสานเข้ากับบีทแบบฮิปฮอปได้อย่างลงตัวนั้น ทำให้เพลงนี้ยิ่งทรงพลัง เพลงดังของเขาเป็นแบบไหน Time to Rise ซึ่งเป็นเพลงดนตรีฮิปฮอปผสมผสานกับเพลงดนตรีพื้นบ้านเขมร ด้วยเสียงขับร้องของอาจารย์กง เนย มาสเตอร์ของนาย ที่บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีพื้นบ้านเขมรโบราณ จะไปดองแวง กระจับปี่เขมร รับด้วยขลุ่ยพื้นเมืองได้กลายเป็นไวรัลในแอปพลิเคชัน TikTok จนมีผู้ใช้เพลงนี้ในการสร้างเนื้อหากว่า เจ็ดหมื่น ครั้ง และยังมียอดชมทาง YouTube สามสิบ ล้าน การรับชมภายในเวลาเพียง สาม สัปดาห์ หลังจากเผยแพร่ ปัจจุบัน สี่ สัปดาห์ สามสิบสี่ ล้านการรับชม รางวัลที่ได้รับ ปี สองพันยี่สิบ ได้รางวัล Best Male Artist of the Year โดย Cambodian Music Award ปี สองพันยี่สิบ ได้รางวัล Best Music Performance of the Year โดย Cambodian Music Award ขอขอบคุณ เว็บไซต์ The People และเว็บไซต์สนุก ดอท คอม และเว็บไซต์ Wikipedia สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ